ฮอดกับเขาหุ้มแล้ว BL โอ้ย เป็น เจ๊น้อมแซ่บอีหลี เจ๊หน้าสะดุ้งหมาน เจ๊นี่หวานเจี๊ยบ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวครบทีมครับ ม่วนขนาดมื้อนี้ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆ มาเกี่ยวข้าวซอย BL นะครับ ใกล้ๆ บ้านนี่ นี่ครับ ว่าเนาะ เกี่ยวอยู่ตรงนั้นนะครับ เกี่ยวอยู่มุมหนึ่งก็สิเหลือ น่าจะเหลืออยู่สองแปลงเล็กๆ ตรงนั้น รอบเช้าเพิ่นเกี่ยวแล้วหรือยังบ่รู้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่พี้ครับ อยู่พี้แล้ว หญ้าหลายคักครับ ทั้งสูงทั้งหลายนะ เดี๋ยวจะบ่เห็นคนแล้ว สามคนน่ะเกี่ยวข้าวอยู่นั่นนะครับ พี่น้อม แซ่บอีหลี เจน่า สะดุ้งหมาน แล้วก็เจนี่นะครับ เกี่ยวข้าวอยู่สามคนครับ มึงข้าวบ่ได้การปานใดครับปีนี้ น้ำบ่ค่อยมา ฝนบ่ค่อยมีนะครับ หญ้าสิหลาย ข้าวก็สิ โอ้โห ปกตินาตรงนี้นางามมากๆ นะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังมาก มันงามของมันโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ แต่ว่ามาปีนี้หญ้าครับ หญ้าจะสวยกว่าข้าวอีกนะครับ อยู่เด้ ผมใหญ่เติบไว้ ผมไปถ่ายเอายุงนึงหั่น
ร้านเท่าข่อยเนาะ
เจ๊น้อมแซ่บอีหลี เจ๊หน้าสะดุ้งหมาน เจ๊นี่หวานเจี๊ยบ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวครบทีมครับ ม่วนขนาดมื้อนี้ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆ มาเกี่ยวข้าวซอย BL นะครับ ใกล้ๆ บ้านนี่ นี่ครับ ข้าวเหลืออยู่หน่อยเดียวเองครับ อยู่หนึ่ง สอง สามไฮ่ครับ มื้อนี้บ่แล้วก็สิยังหน่อยแล้วครับ ครับ มาฮอด ฮอดกับเขาหุ้มแล้ว BL โอ้ย เป็นตา
อันหน้าถนอม
สู้เจ๊เจ๊เพิ่นบ่ได้แล้วพุ่นน่ะ
นี่ป้าน้อมบ่คือปานใดดอก มีกำลังอยู่
เจ๊น้อมบ่นี่พุ่น หมู่เซาก็บ่เซา เอา เอ้ย วินแดดเด้อ
แม่เบิ่ง
เสื้อกูก็มันใส่ ใส่ ใส่ก็ได้ แม่มาผู้ยากมานี่เอาว่า
เกี่ยวเข้าไป ลมพัดวีวี โอ้ย แดดฮ้อนอยู่ แต่ว่าคันแม่นยามมันฮ้อนๆ นี่บ่ไหวเดิ แดดขนาดนี้เนาะ อันนี้มันเข้าฤดูหนาว ปลายฝนต้นหนาวครับ มันก็เลยพออยู่ได้ ร่างกาย เจนี่ต้องเร่งให้แล้วครับ เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อสิพาพี่เขยเนาะ ไปหมอนัดอุดรอีกแล้ว สุขภาพร่างกายบ่ค่อยดีปานใด ก็ต้องเร่งให้มันแล้วจักหน่อย มื้อนี้ได้แต่มืออาชีพครับ เจ๊น้อม เจ๊หน้า เจนี่นี่สุดยอดของมืออาชีพแล้วนี่ <laughs> กระบี่มือหนึ่ง
นี่ก้อนละ
เพิ่นมาอยู่ที่แล้วเพิ่นก็สิได้อยู่นำแหน่
ขยันขนาดบ่เพิ่นว่า
โอ้ย ขยันคัก
ตอนนี้ประมาณจัก 11 นาฬิกา ใกล้ๆ 11 นี่แหละ แดดฮ้อนเป็นตาหน่าย ประมาณจัก 40 50 องศาพุ้นล่ะ เบิ่งทรงนี่ <laughs> ขาดน้ำบ่ได้ เจน่า เจน้อม พักสักครู่เพื่อสู้ใหม่นะครับ
โอ้ย
สู้คักหลายมันสิเป็นวินเป็นเวียนสิยาก
ชาวนานี่
ชีวิตชาวนา เอาลำจักก่อนนะยาย
ลำบ่ได้ เมื่อย
ยายมาขนาดนี้ชีวิตชาวนาตะกี้เนาะ
ให้แต่ไปตึกปลาเลย
นี่นะครับ
เมียชาวนาลำบาก ข้าวก็บ่เป็นราคา
เอาละครับ ราคาข้าวนี่ครับ เฮ็ดยากเฮ็ดเย็น แดดฮ้อนเหลือเกิน กระดูกสันหลังของชาติเลย โอ้ แดดฮ้อนอีหลี คันแดดบ่ฮ้อนนี่ก็บ่เท่าไหร่ดอก มันเสียเหงื่อหลาย ก็ร่างกายก็บ่ไหวครับ เฮ็ด 5 นาที พัก 3 นาทีคือมวยนี่ครับ แล้วเจนี่หวานเย็น เจน่าสะดุ้งหมาน ปีนี้ฝนบ่ค่อยดี บ่ได้ค่อยเห็นนั่น เจน่านี่สะดุ้งหมานปานใดเนาะ พอฝนมาเพิ่นท่มฉีดยาวัคซีนโควิด เดี๋ยวข้าวนาปลาแล้ว แล้วจึงแก้มือใหม่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง
BL Channel
BL Channel
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ